แหมที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับผลออกเสมอทุกคู่ที่ลุงให้ไปเลยเพราะนั้นมันมาตามนัดเพียงแค่1ตัวเท่านั้นนั่นคือทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับนอกนั้นต้องกราบขออภัยด้วยแต่มีอยู่ที่หนึ่งครับที่ยังกลมกล่อมอิ่มแป้อยู่เหมือนเดิมนั่นคือที่ใต้โปกของลุงหนวดGoalGoalGoa บ้านหลังนี้ไม่เคยทำให้คนที่อยู่ในบ้านผิดหวังสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้าลุงแนะนำครับเข้าไปได้ครับของดีของเด็ดของโดนรอคุณอยู่นะครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อแก้ตัวให้ใหม่ครับ4คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มที่คู่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับระหว่างทางด้านตูลูสครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอลองครับในเวลา 02:45 ครับโดยผลงานของตูลูสครับตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะ3แพ้1เสมอ1โดยชนะมาแล้ว3เกมติดต่อกันความมั่นใจกำลังเต็มเปี่ยมครับส่วนด้านลองครับ5เกมที่ผ่านมาผลงานค่อนข้างดีถือว่าร้อนแรงเลยก็ว่าได้ครับ5เกมที่ผ่านมาชนะ5เกมรวดครับมาเช็คผลงานการเล่นในบ้านของตูลูสกันหน่อยครับ8เกมชนะ3เสมอ3และแพ้2ครับส่วนนอกบ้านของลองครับฟอร์มแรงจริงๆครับนอกบ้านก็ถือว่าแข็งแกร่งครับ8เกมชนะ5เสมอ1แพ้2ครับวันนี้มาเจอกันด้วยความมั่นใจของทั้ง2ทีมลุงมองว่าเกมนี้น่าจะสูสีสู้กันได้อย่างสนุกครับแล้ววันนี้ครับเพดานให้ทางด้านทีมเยือนครับที่ดูแล้วฟอร์มแรงกว่าอย่างลองเนี่ยมาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นซึ่งลุงก็ต้องบอกเลยครับเกมวันนี้น่าจะสู้กันอย่างสนุกสูสีและน่าจะแลกกันพอสมควรครับเพราะนั้นคู่นี้ถ้าให้ลุงเลือกสักหนึ่งทีมเนี่ยลุงขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างตูลูสครับแต่ลุงแถมโปรตีนสูงให้ด้วยสำหรับคู่นี้เพราะด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงด้วยกันทั้งคู่แบบนี้ลุงมองว่าน่าจะเกิน2ลูกขึ้นไปครับเพราะนั้นจัดได้จัดทั้ง2 choice นะครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับวันนี้ครับกายาลีจะเปิดบ้านเจอรองจากฝูงอย่างเอซีมิลานครับในเวลา 02:45 ครับโดยผลงานของกายาลีครับตลอด5เกมที่ผ่านมาผลงานค่อนข้างสวิงครับโดยชนะ2เสมอ2และแพ้1เช่นเดียวกับทางด้านเอซีมิลานครับผลงานในช่วงหลังๆ5เกมที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างสวิงเหมือนกันโดยชนะ2เสมอ2แพ้1ผลงานถือว่าสูสีคู่คี่กันเลยแต่อันดับเอซีมิลานดีกว่าขุมกำลังเอซีมิลานดูดีลงตัวมากกว่าครับวันนี้ครับเพดานให้ทางด้านเอซีมิลานทีมเยือนมาถึง1ครับลุงก็ไม่ขอขัดศรัทธาครับด้วยฟอร์มการเล่นโดยรวมเนี่ยเอซีมิลานในฤดูกาลนี้เล่นเกมเยือนมา7เกมครับยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะ4เสมอ3ครับแต่ทางด้านกายาลีครับเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยผลงานกลับไม่ค่อยดีครับ8เกมชนะได้แค่2เกมเสมอ3และแพ้3ครับเพราะนั้นอย่างที่ลุงบอกไปครับขุมกำลังเอซีมิลานถึงแม้ว่าฟอร์มช่วงนี้จะสวิงทางด้านเจ้าบ้านอย่างกายาลีก็ตามครับแต่ด้วยฟอร์มการเล่นเอซีมิลานเอาอยู่เอาไหว จัดได้ที่เอซีมิลานครับพี่น้อง ตอนที่คู่ที่ 3 ครับเป็นฟุตบอลโปรตุเกสครับระหว่างนั่นกิลวิเซนเต้วันนี้จะเปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งลิสบอนทีมรองจ่าฝูงครับในเวลา 01:45 ครับโดยผลงานของกิลวิเซนเต้ตลอด 5 เกมที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยครับแต่เสมอไปถึง 4 และแพ้เพียงแค่ 1 เกม โดยเสมอกันมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันครับส่วนทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับผลงาน 5 เกมที่ผ่านมาถือว่าผลงานค่อนข้างร้อนแรงครับโดยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับและไม่แพ้ใครมา 4 เกมติดต่อกันแล้วครับวันนี้มาเจอกันครับเพดานให้ทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนมาถึง 1 ครับด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงแบบนี้ครับถึงแม้ว่าทางด้านเจ้าถิ่นจะเป็นทีมจอมเสมอก็ตามครับแต่ด้วยเพดานที่ให้มาแบบนี้ดูแล้วค่อนข้างมั่นอกมั่นใจไปที่ทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับและเมื่อเช็คผลการเล่นนอกบ้านของสปอร์ติ้งลิสบอนก็ไม่ขี้เหร่ครับ8 เกมชนะไปถึง 7 เสมออีก 1 และยังไม่แพ้ใครแต่ทางด้านกิลวิเซนเต้ครับที่เสมอมา 4 เกมติดต่อกันล่าสุดนี้เล่นในบ้านไป 7 เกมชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับถ้าเทียบเรื่องคุณภาพแล้วลุงยังมองว่าสปอร์ติ้งลิสบอนยังไว้ลายครับผลงานถือว่าจับต้องได้มากกว่าเพราะนั้นเพดานที่ให้มา 1 ลูกลุงมองว่าไปได้ไปไหวและลุงแถมให้ด้วยครับคู่นี้โปรตีนน่าจะสูงจัดได้จัดทั้ง2 choice ครับพี่น้องมาตอนที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับเป็นฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างท่านราโยบาเยกาโนครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอเกตาเฟ่ครับในเวลา ตี 3ครับโดยผลงานของราโยบาเยกาโนครับผลงานในช่วงหลังค่อนข้างสวิงครับโดยชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 ครับแต่ทางด้านเกตาเฟ่ผู้มาเยือนครับ 5 เกมที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยครับแพ้มาแล้วถึง 4 เกมเสมออีก 1 เกมโดยแพ้มา 4 เกมติดต่อครับสำหรับทางด้านเกตาเฟ่ครับวันนี้มาเจอราโยบาเยกาโนที่ฟอร์มการเล่นในบ้าน 7 เกมไม่ได้แข็งแกร่งครับชนะเพียงแค่ 1 เกมแต่หนักไปทางเสมอเสมอไปถึง 5 เกมและแพ้ในบ้านตัวเองเนี่ยแค่ 1 เกมเท่านั้นแต่ทางด้านเกตาเฟ่ที่เล่นนอกบ้านมา 9 เกมครับชนะ 3 แพ้ไปถึง 6 ครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งถ้าย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้วครับเมื่อปลายฤดูกาลเนี่ยราโยบาเยกาโนเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่ไป1-0ครับและวันนี้ครับด้วยเพดานที่ให้ราโยบาเยกาโนมาไม่ถึง 1 แบบนี้ลุงมองว่าจัดได้ที่เจ้าบ้านครับถ้ามองเรื่องคุณภาพตอนนี้ราโยดูดีกว่าทางด้านเกตาเฟ่อยู่พอสมควรครับเพราะนั้นคู่นี้จัดได้ที่ราโยบาเยกาโนครับพี่น้องจบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำนี้ครับถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ที่ใต้โปรของดีมีเพียบอย่าลืมเข้าไปกันนะครับและเจอใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง